สมุนไพรทองไพโรจน์เราผสานสมุนไพรไทยและจีนเข้าไว้ด้วยกัน มีผลิตภัณฑ์ 3 ชนิดคือ ค่ะสเปรย์ทองไพโรจน์เนี่ยใช้ได้หลากหลายเช่นบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาปวดเมื่อยตามร่างกายปวดเข่าปวดข้อหรือ คนที่มีปัญหา เจ็บทันทีทันใดเนี่ยค่ะมีเคสประสบการณ์ของผู้ใช้มากมายสำหรับสเปรย์ทองไพโรจน์ ค่ะสเปรย์ทองไพโรจน์เนี่ยใส่สมุนไพรไทยจีนเกือบ50ชนิดนะคะก็ใช้สำหรับบาดเจ็บเฉียบพลันนะคะบาดเจ็บเฉียบพลันจากการเล่นกีฬาหรือล้มอุบัติเหตุอะไรเนี่ยรีบฉีดไม่ช้ำไม่บวมค่ะ มีผู้ใช้มากมายมีประสบการณ์นำมาเล่าให้ฟังเยอะแยะสำหรับบาดเจ็บเฉียบพลันจากการเล่นกีฬาหรืออุบัติเหตุรีบฉีดรีบใช้ไม่ช้ำไม่บวม รีบฉีดรีบใช้ไม่ช้ำไม่บวมมีผู้ใช้มีประสบการณ์เคสมากมายทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ ปวดเมื่อยตามร่างกายใช้เป็นประจำทุกวันได้นะคะแล้วก็ปวดเข่าปวดข้อใช้ได้เลยค่ะสเปรย์ทองไพโรจน์